อ่า <coughs> อ่าสวัสดีครับพบกับช่องออฟเทคส่งอันนี้จะเป็น งานรื้อนะครับผมงานรื้อรื้อพวกวงจรเพราะว่ามันพังหมดแล้วนะครับผมอ่าพวกนี้มันพังหมดแล้ว แล้วก็ใส่แอมจิ๋วเข้าไปครับผมกับ switching แปลงไฟนะครับ ใส่แอมจิ๋วแล้วก็เล่นผ่านโทรศัพท์นี่ครับต่อภายนอกแล้วก็อันนี้ไฟบ้านเข้าไปข้างในเป็น switching เป็น switching ข้างในอันนี้สวิตช์ปิดเปิด อ่าสวิตช์เปิด switching นะครับผมอันนี้คร่าวๆนะครับ อ่า รูปลงไว้ในหน้าเฟซนะครับรูปแอมจิ๋ว
ติดฟิล์มอะไรก็ได้ สี่สิบหกสิบนะคะ
สักครู่
ไม่ได้ยังไม่เข็ดเหรอ บี ที เอส ก็ค้างฟิวก็เบิร์
แล้วจะเอาไง
ก็ขับรถคนเดียวอ่ะมันอันตราย
ก็เขาห่วงอะ ฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้
เสือธนพลแล้วกัน
แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้ว
อ่าถ้ายังดีก็ต้องใส่ปีนะครับผมอ่า ใส่ปีใส่ปีเพื่อรีดเสียง